เจ้าของมันเกิดเหตุกินนะพี่น้องเอ้ย ตำให้ผู้ดินตำแจ่วสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย สบายดีลูก สบายดีกัน
เอานะเอานะเอาปานะ
เอา เอายังลูก
เอาปานะ
เอาพักใส่พักบ่
ตาปากูจะ
โอเคโอเค เดี๋ยวแม่ล่างให้ก่อนเด้อ
อืม
แม่ล่างพักให้ก่อนเด้อใส่เด้อ ตามรถลูกตามรถอีหล่าจะดิ่นเด้อ เอาตามลูกตามให้มันแหลกฮะ เอาแม่ใส่พักให้นะ ตามแล้วแม่สิปรุงใหม่แล้วตามแล้วบีบให้มันแหลกพี่น้อง แล้วก็รอปรุงต่างหาก
เอาปูนะ
เฮ้ย อ๋อก้อนบวงนะมามาบวงนะ ใส่ชุดงามเลยบัด มาตำเจียวนะแม่ นี่งามแต่ ตามน้ำหนักตาม
เติมผัก
ตำตำแจ่วปลาลุงเอ้ย ตำแจ่ว ปลาเผาพี่น้องเนาะพันกระปุ้น เห็นกับข้าวพอได้ชูในตู้กินพี่น้องเลย ตำได้ไหมลูก ตำไหม ฮะ โอ้ยเปื้อนสุดงามนะคะ เปื้อนสุดงามแล้ว
ออกมา บ่กินได้บ่กิน
มีอันเดียวนี่บ่
ไอวิวเด้อลูกเด้อ
ค่ะพี่น้องเนาะอยากมันเมื่อย
ฮะ มีอันเดียว
ไอวิวเด้อลูกเด้อหาย
เดี๋ยว เป็นเทมอันเดียว
โอ้
อะ
ต้องซื้อเลย
เดี๋ยวคุณมาเถอะ
โอ้ย ห้องหานี่ไม่น่าเลย
มาไหมลูกมาดิไป
หน้าเลย
เอาไปไป
ไปนาคาแล้วจ๊ะ
อืม
มาเลย
ราคาเลยนะ
เอาไปมาไป
ไอ้สอง ไอ้หน้า มาเด้อมาเด้อไม่จอยแก้เค้กออกเลยนี่
แล้วมา เอาไปลูกมา
มามามาถ่ายรูปเค้กไปเลย
เอาไปมาปาดเค้กอีกไหม เอาไป
โอ้ย ดีใจมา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 เค้กก็ได้
ใจดีใจไว้นะมาได้
ไปไปนี่ เค้กก็ไม่จอยนี่ เอาไว้อ่านถ่ายรูปหน่อยไหม เอาไว้ดูเอาไว้ มาเลยแม่ เอาไว้ มาเลยแม่
มันมีนาคาแล้ว
โอ้ย หลานกระไร
มาเลยมาไหมลูก
มา
ทานแล้วลูกเร็ว
สีชมพูอองตอง
มันคือว่า บ่ได้แห้ง
รู้สึกว่าอยากเงียงแล้วเนาะ
ยังยังอยู่ได้ อยากเงียงแล้ว
รู้สึกว่าอยากเงียงแล้วอ่ะ
ว่าในชาวบ้านในสหาวานที่
เอาไอ้หน้าค่ะ
เชิญไปแค่ คุย
ไอ้หน้าไอ้หน้า
กูไปนั่งไม่จอยไว้ถ่ายรูปไว้
เอาไพ่ไม่ได้ล่ะ
เอาไม่จอย เออเออเออ ได้เบิดแล้วจ้ะถุงเงินแก้แล้วลูก เบิดแล้วบ่
แล้วเบิด
เบิดแล้วโอ้เบิดถุงแล้วแก้ไม่บ่ อืม
ไปนามา
ให้ป้าจ่อยแก้ให้ไป
มามา
เอาเอาเสียบเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกระไพกัน
เอาเสียบเสียบเอาเข้าไปไว้จีใจมานี่
นั่งลงนั่งลงอีหล่านั่งลง
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
อีหล่านั่งลงถาเปล่าเด้อ
ฮะ
เป่าเด้อเป่าเด้อเด้อ
เป่าเป็นยี่บ่นี่เนาะ
เป่าเป็นบ่นี่
เอาว่า
แป๊บหนึ่งเด้อถากระไพก่อนลูกเด้อ
จับจับเค้กถ่ายรูปด้วยค่ะ
จับกายนี่จับจักกันดิ
เออ
เดือน
เออ
แห้งเนาะ
เอาไว้ไว้
งามงาม
เอา เอาเอา
เท่าสีขาวน่ะแล้วก็พูด
เอา จับมัน
ไปนั่งใกล้ใกล้ไป
อ่าอ่าไม่นั่ง
ใกล้ไป
เอานั่งเอา
มามามา
นั่งใกล้น้องไป
มามา
อืมอืม
เห็นไหม
เออมานั่งใกล้เฮียงน้องวาสนานี่
ถากไอ้หน้ามา
เอ๊ะ
ค่ะเป่าเด้อเอ้ยนาเด้อ
เปล่านี่
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย
เป่ากันเด้อ
ดีสบายดี
อ่ะ อ่ะนั่งนั่งให้กับไฟจุดมันนี่
จุดจุดจุดนี่
จุด จุดเป็นป่ะ
จับก่อนเลยจับจับจับก่อนเนอะลุงบุญถ่ายรูปให้มันก่อนนะ
เอา เอาเบิ่ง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 
บ่อยากใส่นี่ก็เนาะเพิ่น คือมืดแค่ตัวนี้
อืม
อันนี้ยังเต็มมือกหรืออยู่เนี่ย
เฮ้ยมึง
หามือ
โอ้เคยก็
บ่ใช่ให้น้องไอ้ยา
เบิ่งดูเบิ่ง
มันไกลไปมันมืดเลย
อ้าว
เอาจับจับ
หันหันหนาหันหนามันมาพี่
อันน่ะอันน่ะ อันน่ะเออ
หันไปหันมาสิเบะก็ได้
ตกตุ้ยก็หักเลยเอาดิ
เริ่ม
เอา
อ่าอ่าอ่าไว้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันแชร์กัน
อ่ะลูกหลาน
เอาเนมเนมเนมจับจับนี่จับ
อ่ะมีนาหันมานะ
อ่ะจับจับเนี่ยนะ
จับ
เออหนึ่งสองสาม
อืม
มีนาหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
เพื่อนลูกหลาน
หนึ่งสองสามแชะ
อ่าโอเ
เออ
บ้านนาคือบ่ยิ้มแท้
ค
บูดแท้หลานนี่
เฮ้ยนะเอาเอาเอา
อ้าวเนี่ย Happy birthday บาท นี่
Happy birthday เอาเอา
อ่ะดูดิเอาหลาน
เอาไปไปเอา Happy birthday to you
Birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday
to
Happy birthday
Happy birthday. เอาเอาเจ้าของมันหลายอะ
เฮ้ยนะไปใช่นะ
มาใส่หัวประตูบ่ดิ
มาเลยแม่
มาใส่หัวประตูพี่
เอาเป่าลูกเอาเป่าลูก
ไปเป่าไปลูกไปเป่าไว้หน่ะไปเป่าไว้หน่ะ
เอามาเป่าไว้ลูกมาเป่าไว้มาดิ
เอาไว้เอาไว้ยังฮอดนี่
เป่าเป่าเป่า
เป่าลูก
เป่าลูกเป่า
เป่าลูก
อันมาพี่มาพี่
เป่า
เอาเอานี่เอา
เป้าเป็นบ่
เป่าบ่เป็น
เอาคือเขินมาเป็นได้บัดนี้
เอา
ไม่ยังนะ
เฮ้ยนะ
จืนบ่นะจืนแห้ง
เอาเลย
เจ้าของมันเกิดเดือนนี้อะไร
คือนี้น่ะ
เป็นบ่เคยเป่า
เอ้ยนางมาน้องมาเป่าเลยนะ
เอามาเป่าไปนะ
หาหน่อยมาเป่าไปไปเป่าสิ
เอาไว้ลูก
เอามาเป่ามาเป่า
ดอก
เอา
เอ้ยนาง
ไปไป
ไว้นะ
มาลูกมา
เป่าป้าจะได้
เกิดเกิดนี่
เอา
เอาเป่าเป่านี่ลูกอ่ะ
เออเป่าเป่า
เอาเป่าเป่า
เอาเป่า
เพียงเพียงนี่
เป่าล่ะเป่า
เอา
เพียงเพียงนี่
เพียงเพียงลูกเพียง ไอ้หน้าเป่าได้นี่
เอาเอา เอาให้หน้าเป่ากันจ้ะ
เอาหนึ่งสองสามเพียง เป่าลูก
เอา
เป่าล่ะเป่า อ่าอ่าน้องสิเป่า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 ล่ะ
เฮ้ยน่ะ
เอามามาเนี่ย
เป่า
เฮ้ยน่ะ
อธิษฐาน
เอ
อธิษฐานบ่
อเออทุจ้ะทุจ้ะไหม
เอาทูจ้ากันอย่าทูจ้ากันลูกทู
ทุไว้
จะนั่งให้
เอ
เอ
อ
อ
เอาเอาเอาเป่าเป่า
เอาเป้าเลยลูกเป้า
เป่านี่มาเป่าแห้งล่ะ
เพียงลูก
อ่า
เย้
เก่ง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 
โอเค
เก่ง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 น้องวาสนาเก่งเอ้
อ้า แหลน
อ่าเปิดพัดลมดูบัดนี้ฮ้อนนะ
ลมแล้ววันนี้อ่ะตัดลมวันนี้เลย
ก็หมายว่า
ฮ้อนฮ้อน
เมตู้จะบายบายบายที่มาได้จะไปใส่หัวไปตู้
ว่าถือถือว่าถือถือถือถ่ายรูปดูลูก
เอา
ว่าถือดูว่าถือดู
ว่าถือได้ได้ของเสือได้ถึงเก่า เออเรียนได้
เอาพอสิใส่
พอใส่พอใส่พอใส่บุญ
มาถ่ายรูปไปมาถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปก็ได้กว่า
นั่งตั้งนั่งตั้งเอาเค้กเอาเค้ก
อ่ะ
จับจับอ่ะจับมา
อ่ะจับ
จับมา
อ่ะหนึ่งสองสาม
แน่มึงอ่ะท้องลูกเนี่ย
อาจารย์
แนมอยู่ลูกแนมอยู่
ว่าได้
แม่มาท้องคุณลูกแม่มาท้อง
โอ้เขินได้
ลูกได้ตัวได้จับมา
จับมาลูก
ลูกได้ตัวได้
โอ้
เขินแน่
ฟังนี่กันจะกินเด้อฟังนี่เด้อ
เขินแน่
กาจะชูนั่นเลยล่ะ
เบิ่งแม่ไม่ได้นะ
โอเคโอเคมาเถอะลูกมา
ฟังนี่ของไม่เจอเด้อเบิ่งไม่เจอสิมาไงก่อน
เขินแน่
เอา
มาแม่ตัด
ว่าตัดไปว่าดึงเอาดึงเอาเดี๋ยว
เฮ็ดอะไรให้แม่เฮ็ดอะไรแม่เฮ็ดอะไร
ไอ้ล่ะจับเอาจับเอาเสียวตัวไหน
เฮ็ดอะไรล่ะเฮ็ดอะไร
เอาข้างนี้ลูกเอาข้างนี้
ตัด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 เด้อตัดเด้อ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เอาจับนี่เอา
เออจับ
ตัดลงลูกตัดลงถ้าลูกตัด
เอานี่
ตัดตัดตัด
ตัดนี่ไว้
ตัดปากเลยนะ
กระดึงเงินดึงดาวดึงยังมันออกก้อนแน่
เอาเอาเอามีเอา
เออเอา เออเอาได้ละตัว
ดาว
เออ
นี้เอา
เออเออเอาออกเออเอาเออ
ตัวได้ทำนี่นะ
ประตูสอง
สองแสน
เนาะ
นี่หน่อยเออ
เออเป่าเค้กเป่าเค้กคนแล้วมึงอยากเค้กมึง
อันนี้อันนี้ขนมบ่อย
เออ
ได้บ่
กินไล่
อันนี้มีตัวนึงยังเหลือตัวนึง
เออ
เอา
ปานกันพูละโต๊ะเลย
เออ
ไอ้หน้าตัวนึงวาสนาตัวนึงเดือนตัวนึง
เออ
ผูกไว้บิวซ้ำ
เอา
ยืดเอาแดงๆนะไป
ปาดเอาปาด
เอาเดียนนะ
ปาดรถเอา
เอาไหมนะ
ผมเคยกินเค้ก
เออเอาเดียนให้ลูกเออ
เรียนเลยได้เลยนะ
ช็อกโกแลตได้
ไอ้ตัดให้เด็กหน่อย
ให้แม่
ทำแรกก็
โอ้ยจะพาแทงมันลูก
เอารถแล้วนั่นน่ะ
ผมเคยนะ
เอารถโค้งใส่ผมรถฮะ
ผมเคยตัดเค้ก
สาวลูกแม่ดิ
เออ
อ่ะชิมเบิ้งชิมเบิ้งชิมเบิ้งครับ
เดี๋ยวว่าเข่าขึ้นมาเลยเด้อล่ะเด้อ
ชิมเบิ้ง
ปานยกมาไหนไอ้ตัวนึงก็ได้
แขนนะ
เออ
เนาะบุบุแล้วซ่า
หน้ากระโตกแม่
โตก็จะบอกโอ้ยโตมามาเลยสิ
เออเอามา
มาจับเครื่องนึงดี
ขนาดขนาดขนาดอันนั้นร้องเพลงมันเกิดยังร้องคนเดียว
บ่ได้บ่ได้แบบเพิ่งมาเลย
ขนาดร้องเพลงมันเกิดยังเครื่องเดียวอ่ะ
จบเลย
เ
เปื้อนเค้กนะฮะตุนไว้แน่
เอาผายงามนี่บ่เคยผูก
มามามา
งามซ้ำเนาะเฮ้ยเนาะ
มาพอผูกแขนแล้วมาลูกมา
เอาผายงามซ้ำ
โอ้ย มามา
อืม ผายผูกแขนงาม
มา มาพอผูกให้ได้ลูกเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงลูกหลานเด้อ
อ่าตักเอารถเอาไผอยากได้หน่อยได้หลายนะ
อยากได้เราได้หลายดิ
วันนี้ขี้เดียดกับบ่กินเด้อตำเข้าตำ
ใหญ่ไวๆนะ ลูกอย่าให้อย่าร้องเด้อลูกเด้อ
น้ำจิ้มมันนี่เด้อติ
เด้อ เบิ่ง หน่าอย่าให้นะใหญ่ไวๆนะบาดนี้เด้อ
เอามางาม
สองปีเด้อเนาะ
สองปีอ่ะ
กินข้าวเก่งๆได้ใหญ่ไวๆนะลูกเนาะ
เป็นไง อืม น้อยแล้ว
มาเห็นว่าแม่ผูกแขนให้มา
อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บบ่ไข้นะบาดนี้เด้อ เห็นบ่ลูก
กันเลย
อืม สิจังตัดออกเนาะ
มา
อืม
เดี๋ยวไปเด้อ
หนาพี่ก็เฮ้ย
เอาไปให้
อันด่าจะกันเจออยู่
อันนี้ให้ลูกหลานเด้อ ดีกว่าขาดีกว่าขาตาปวดขามาแม่ผูกแขนให้มา
เอานั่งเจ็บ อืม
เอา
อืม
ไข่งามแม่ลูกบ่ผูกดอก
อ่าไผ่งามไปแม่ผูกให้ลูก
มันไม่นั่งแม่
แม่ผูกให้
ให้
เฮ็ดเชืองนะเฮ็ดเชืองเฮ็ดเชืองแขนได้ทั้งหลังอีก
ไหม อ่ะแม่แม่ผูกให้แม่ผูกให้ แม่ผูกให้ลูกอ่ะ
เฮ็ดเชืองแขนได้
มาแม่ผูกให้มาเป็นตู้ผูกให้นี่อันนี้เป็นตู้ผูกมาลูกหลานมา
ไปตู้ไปเถอะไป ไปตู้ผูกให้ไปเถอะไป
มาไว้ลูกหลานไว้มาผูกผูกมามา มาลูกหลานมา
เธอนี่ คนจะไปหา
มา
เจ้าของมันเกิดเด้
อะไรล่ะ
เอามาลูกหลานมามามาผีไว้ลูกหลานไว้
โอ้ยเอาใจเจ้าของเกิดยากเลย
เมื่อยได้ดิ
อยาก
อันนี้โน่โน่
วัน
เอาไว้ลูกหลานไว้
มากัดลูกมากัดจะไม่กัด
บ่วงนะแม่ผูกให้ลูกบ่วงนะ
เอ้ยเอ้ยมันน่าจะผูก
เอ้ยนางผูกแขนให้
เอาละผูกแขนให้นะ
ไอ้เอ้ยน้าผูกให้ได้นี่
นางผูกแขนเป็นเงินนี่ก็นี่
เนาะได้เงินหลายนี่สิ
อีหลายอยากได้เงินเลยจ้ะอันนี้
อยากได้เงินได้แมวผูกใช้เงินบ่
ได้เงินจักอันนี้ไอ้จอยมาผูกใช้เงินเนาะ
อ่ะให้นางผูกกันลูก
อืม
เอาชูบ่ให้ผูกชูจากผูก
เอ้ยน้าผูกนะแม่เดียวบัดเอ้ยน้ามาบัวเอ้ยน้าบดีนะ
อืม
เออให้นางผูกให้ลูก
อืม
เอ้ยน้าบัวป้าเนี่ยเอ้ยน้าผูกไว้ไว้
อ่างามแท้เบิ่งนางผูกค่ะผูกงามค่ะ อ้าวผูกแขนมาเด้วะ
ฮะ
ใช่โอ้ใช่โอ้ใช่
เออ
เอาแม่มือมาเอาไม่ใส่เอาแม่
อืม
เราไม่อยากเอาเงิน
อ้าวผูกอะไร
เอ
นะเราอะจัดครึ่งเดียว
อ
โอ้ยขอบใจ
นึงเรา เราไม่อยากใจนะเราอะจัดครึ่งเดียวนึงเราอะ
ว่าเลยคือหลานที่หลานจัดเต็มนี่
ยังบ่จัก
หลานจัดเต็มแล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่วัดพ่อกับแม่วัดหนีวัดชินก่อนเดี๋ยวจะยัดเต็มเนาะ
เออ
อื
จัดเต็มบ่
ม
เนาะ
เออ
มาป้าผูกไปไหม
มานั่งไหม
จัดหน่อยไปก่อนเลยไหม
อืมอืม
เออ
ลองมึงได้ว่า
จัดเครื่องนึงไปก่อนเลย
อ่ามันแฉมันแฉป้าผูกให้บ่
ฮ้อนนะ มา นี่ วาสนานี่
มันบ่ให้ปลูกได้ จ้างปลูกได้สูง
เห็ดงอกเห็ดหน่อยอยู่
ผูกใส่อันนี้อันนี้อันนี้ของแม่ตู้ฝากมาเด้อเด้อ
อืม อืม
มา เอาไปนะป้า
อืม
อุ้ยมึงแม่ป้าได้ใบแดงอีกนะ
ไปป้าป้าก็จะได้ป้า
ใบแรงก็ใบผูกนะใบยังก็ใบผูกนะดิ
ป้าใส่แดงแล้วบ้านนี่นะ
ไปยังผูก
ใบยังก็ใบผูกแล้วกันบัดนี้
ถือเอารถลูก
สุดท้ายเนี่ยได้หนีใบแดงนี่
ใบแดงครับ
ใบสุดท้ายมา
ใบแดงครับได้
ใบแดงสุดท้าย
เอาล่ะเอา
แม่ก็ลูกว่าแมวหายเด้อ
ได้ถึงว่านะ
อืม
แมวหายเด้อ
ใบแดงครับของป้านะคักขั้นนะ
นั่งที่ไหนแดงอยู่
ฮะเดือนเดือนก็มีค่ะ
เออเดือนกระผูกคือกันน่ะ
อ่านั่งลงถูกทำอย่าง
บ่อยผูก
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นี้นะ
ให้ผูกแล้วให้ผูกใส่อันนั้นผูกแล้วล่ะว่าสัตว์อ่ะ
แล้ว อืม
มึงไงพุก
ผูกแล้วล่ะมันก็บ่ให้ผูก
ผูกแล้วล่ะว่าสัตว์อ่ะมามาผ่ายล่ามาสัตว์มาล่ะ
ปล่อยผูกนะ
มาผ่ายล่ามาขอผูก
เนาะ
มันบ่อยผูก
ไผ่มามา
บ่อยผูกแขน
บ่อยผูกก็บ่ผูกเอาโอเคโอเค
อ่า ผูกผูกไว้
บ่ผูกก็บ่ผูกกัน
เออบ่ผูกก็บ่ผูกเข้าเช้า
ใหญ่ไว้
ผูกก็บ่ผูก
อืม
ใหญ่ไว้เด้อสัตว์
เออ
เพิ่นบ่ให้
เด้
ไป
ผูกดิ
อ
มามีตู้ผูกให้มาลูกมา
เอาจะเข้าหาเด้อตัวนี้เด้อ
ก็ไม่ผูกอ่ะ
บ่ปลูกแล้วก็
อ่า
เอาไปปลูกพี่น้องเลย
มันหน่อยผูกได้แล้วกัน
เนี่ยนี่แล้วก็
เนาะ
ถูกแล้วกันเอา
ซื้อเนี่ยพอ
เก่ง
เก่าของขวัญเดินนางเด้อเอา
เนี่ยแค่ปลูกดอก
ก็ได้ก็ได้ผูกได้
เอาไปอันนี้แห้ง
อยู่ดีมีแฮงนะนี่กะเนาะ
เออ
มาละมาไปผูกให้มาลูกมา
บ่ได้มีจัดพี่น้องเนาะบ่ได้มี
แข็งไว้
บ่ได้
เดี๋ยวโตตัวนั้นโตตัวนี้อยู่
เนาะตู้
อืม
เนาะ
อยู่นะ
อ่าเป็น
กล้ามเป็นแค่ตัว
ไม่ได้
กินหน้าจอยทางกินหน้าทางแขนงามนั่น
อ่าจัดงานเล็กๆน้อยๆเนาะแต่นี่ยังบ่จักหยังอยู่พี่น้องยังน้อยอยู่เนาะ
ปัดใส่เอาใหม่ไหม กินน้ำกินรสเค้กนะ
อ่า
เดี๋ยวอันชาวคุ้มสภาพย่อมาเข่าขึ้นมานี่
เด้น่ะมาแล้วดิ
เอาเนาะ
ป่า
ก่อนครับ
เอ๊ะ เค้กจองผ้าตัวหนึ่งจงแม่นหายอ้ายเลยเด้ออ้ายบ่ได้มา
ไป เนาะ เอากะ เนาะงานวันเกิด
เอาเอาหัวมาทางนี้บ้าน
นี้ทาง เอ้ย
อืม
มีนา
ตาถูกตาเป็นแต่ลาน
สามี
เอานะ
บ่แม่นว่า
โอ้โหผมเรา
มา
ทาง
ดานหอยฟู
ที่เรียกเองก็บ่ได้ให้ผูกเลย
ทาง เนาะ
ผูก
ให้ปุ๊บสิ
บ่ได้เราแบบเห็นปีการนี่นะผูกปี
ปีนั้นยังได้ผูกเลยเนาะปีกายเนาะปีนี้ห้วยผูก
เออมันใหญ่เนาะ ปีกายนี่ผูกยุบปีกายนี่
ผูก คนเองก็ปีก่อนนั่นก็บ่ได้ให้ผูกบ่ได้ปีการนี่
กินเนื้อเค้กนะใช่แจ๊บมันเกิดเลยนะตัวนั้น
น้อยเนาะ
โอ้ยทางนี้แค่หลัง
เนาะอ่า
เอาอันได้เพียงเลย
กินไม่ได้
อยู่
มันมัน
ไกลเลย
กินไม่กิน
มันบ่อยู่
กินได้ไม่ตักเอาไม่นางจ้ะ
เข้ามา
พ่อมือเลยว่ะ
ผักข้าวครอบครัวพี่น้องเอ้ยพันพันกระปุ่นเนาะพันปลา อ่ะมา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 เข้ามาเข้ามาใช้ติ๊บข้าวเจ้าคือบอกมาล่ะ
ตอนนี้ล่ะ
เด้แมวมา
โต
ใช้กบผ้าไง
เออ
เจ๊ที่เผา
เข้า
จง
มาจ้ะ
จงมันให้ไอ้ตัวนึงปลานะไอ้บ่มากะ
มากินข้าวลูกมาไป
บ่ปลาสามตัวได้
อืม
กินรสบ่เบิดหรอก
โอ้ยคงดอกชั้นนี้ก็ได้
ข้าวสองผ้าปลาสองตัว จะได้แล้วครึ่งหนึงปีนี้
ล่ะเอา
<laughs> ตามธนาคารเลยเฮ้ย <laughs> วัสนา วัสนากินแม่ลูกปลาดิ เป็นอะไรเจ้าของมันเกิดดิบอ
เจ้าของมันเกิดกินก็เค้กนะ
กินมานั่งเค้กไงนะ
จะขออ้วนอยู่สิ
กินบ่ลูกเค้กนี่กินบ่ เห็นบ้านเอ้ยเดือนก็มาเค้กเอ้ยมีนาก็มาเค้กว่ะเอ้ยบิวก็มาเค้กว่ะเอาสำนี่พ่อ
สามคน
<laughs> เออสามคนแล้วอ่ะไล่เห็นแล้วผู้ขี่กินเค้กว่ะ
นาดิ
เออบ่ตาหันบ่มีไผกินว่ะ
จะมาพื้นท่านนั้น
เฮ้ยผมไม่ได้เห็นไงเห็นยังว่าอยู่หลาย
รับร้อยสามสามร้อยสองร้อยห้าสิบ
นะเออ
ที่ว่า นับแล้วที่ว่าเพิ่นนับแล้วว่า
เอาเด้อกระปุ่นกันยังได้อยู่เด้อกินเด้อเด้อ
กินข้าว
ผู้มึงแน่เจ้าของมันเกิดจะเข้าห้องอีกเด้ มาพี่ลูกอะมามังกาบพี่มา มามาพูดเมากาบ <laughs> ตะตีตะลอกมาแล้วพูด
จะเอาเงินกลับดิ
ขอบใจแม่ก่อนแพงแม่ก่อนแพงแม่ก่อนมันเกิดแพงแม่ก่อน
ว่า
เฮาพ่อบุญเอาออกมาอาจุแม่ก่อน
เอาสู้มาเลย มาเสร็จอันนี้ก้นสิถึง
จะเบิ่งแห้งรอลานกู
ขอบใจแม่จ่อยเด้อ
ตัวมือพ่อ
ที่ซื้อเค้กให้บ้าน
บ้าน
หนูมือตุจาครับที่ลูก
อ่ะทุจ้าพ่อมทุจ้าพ่อม
ดูมือจ้าพ่อมึงอ่ะ
ทุจ้าพ่อม
ตุจาที่
ขับใจป้าลุงหลายๆเด้อ
อืม
ที่อวยพรให้บ้านหลายๆเด้อจ้ะ อ่ะทุจ้ากัน
แม่จะไปหาทิชชู่มาเช็ด
บ่าวเอ้ยเอาจะชู้ให้ป้าเนี่ยในห้องเขามีป่ะ
ทิชชู่มาเช็ดอันนี้นะมัน
เป็นไรจูเจียวนี่
บ่เจ้าบ่กินมันบ่แซ่บบ่
มันบ่หวานบ่
มันบ่หวานบ่น้ำตาลใส่อีก
เปลือกเนาะมีชมหรือวาน
มันฉ่มเนาะ
เอาน้ำตาลมาใส่อีกดิเฮ้ย
เนาะ
ใช่
อร่อย
ชมบัดเค็ม
หวาน
ชมบัดเค็มบัดนี้
นี่คือแจ่วชื่อเนาะ
วาน
โอเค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 อ่ะสบายดีก่อน อ่ะสบายดีก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาให้ โอเค กูนี้
เออคุณไปส่งจังดีเลย
ไม่หิวแล้ว
เป็นอะไรแม่
แซ่บแซ่บ
มันบ่แซ่บบ่
เนี่ย
แซ่บ
บ่ได้ว่าพักบัวนั่นแม่แนว
พืชผักบัว
อ๋อแม่นแนวน้ำแก่ข้าวเลย
มีแนว
เห็นว่าเขากินอยู่ผักบวก
แก่ข้าวเลย
เสียเท้า
แนวกินกับมีปลาเผา พันกระปุ่นหมักยำไยเท่านี้ <laughs> เออน้ำเป๊ปซี่เนาะ
จัดเต็ม
สามตุ๊บเดี๋ยวเด้
จัดเต็มเลย
อยากเห็นแล้ว
มีหมดทุกอย่างเลย
มีแล้วเนาะ
เออ
มันเฮ็ดมุนบ่
ผม
อืมเขาตำมาแล้วพ่อเอ้ยนี่นะเขาบริปั้นเด้
เอาไปเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ทำแล้วยังมาบอกหามันมุนตัวนี้
ตำกับอันดานเจ้านะใกล้บ้านนะ
แม่สิไปอันเพิ่นสิไปน้ำสามหาเทิงคนมีนางตู้อาบน้ำนะ
ลืมบอก
อ้าวพอบุญบ่กินบ่วะ
แต่ก็ให้มัน แต่ให้มันเมื่อนะมันอีตู้เตียงข้าง
ปะ พอบุญบ่กินบ่ลูกเข่านะเจ้าคือบ่ห้องพอมากินข้าว
เอาไปตัวอยู่ไปเด้อจะไปตู้กระถาเด้อ
ถ้าย่างย่างไปเลย
เออเรือนเช็ดยังนะอ้าบ่กินบ่เรือน
ถ้าได้กินข้าวแล้วว่าได้กินอิ่มมากนี่
ถ้าย่างไปย่างไปเลย
ฮะ บ่กินบ่ข้าวนะ
กิน
กินอยู่ ฮะ
ปลานะ
อ่าเฮ็ดเออแซ่บ
ปลา
ใช่นะ
เด้อนี่
ปลา
ใช่นะ
บ่ ลูกอยากกินกับคุณน้ำปลา
ยังสิกินข้าวอีกอยู่บ่
มากินเถอะ ปลาไม่
กินได้มั้ยนี่
ขอบขอบคุณใส่ผัก
บ่ เรายังสิเฮ็ดกินอีกอยู่ติ
ไหวแล้ว
มีคุณปลา
มากินได้ไหม
ไอทิดกับเพิ่นบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินดอกลูกกำลังติด
อยู่เฮือนอยู่บ่ผิดจ้ะ
อยู่
อ่ามันคือบ่มาซะ
โอ้ยเว้าปาน <laughs> เข้าสังคมอะ
ไม่ชวนแผล
ไอทิด
เอาแล้วมันก็ดีแล้ว
พักอย่างนี้เจ็บ
กิน อาหารทิศเล่นน้ำลังอยู่สิตายเอาอยากให้เพิ่นกินก็ได้
พักลง <laughs>
เล่นรุ่นไล่เอาดิ
ต้องใส่ถุงแล้วแล่น้ำหลังมัน
แซ่บ
ทิศทิศเล่นน้ำลัง
ทำยังไง
เออโทรศัพท์ตัวอ้วนแล้วละ
กินน้ำสุภาพแล้วอืม
อย่าคิดก่อนนะติ
อ่ะ
ยากแล้วนะนะ
ต้องเลยพักเขา
เห็นมา
แต่มุ่งออกว่า
บอกว่ามันยัง
ไปจ้ะพี่น้องอะเนาะ
เหลือง
ได้กินนะ
จอยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบุญขอบคุณ
ถ้าโรงงานใหม่ใช้ โคมมาอย่างนี้บอก เอาขายโลก
ที่ป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่เขามารับชมที่ให้อวยพรวันเกิดให้น้อง
ไม่เพื่อรับหมูเลย แต่โปเขา
โคม
วาสนาเด้อเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ไปแล
แล้วก็ เอาออกแล้วก็โคม้
วข่าวเข้ามาสบายดี
ออกได้เขาได้อันขายแค่